สวัสดีค่ะ
สวัสดีเด็กทุกคนค่ะ วันนี้เราพบกับครูแพรว
ครูสำรวย
ครูก้อยค่ะ
ในหน่วยการเรียนรู้สัตว์โลกน่ารัก หน่วยย่อยที่อยู่อาศัยของสัตว์ค่ะค่ะเด็กๆ สัปดาห์ที่ผ่านมา เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับประเภทของสัตว์ วันนี้เราจะมาทบทวนประเภทของสัตว์กันนะคะ สัตว์เลี้ยงได้แก่ แมว สุนัข สัตว์ป่าได้แก่ สิงโต ม้าลาย และอะไรอีกคะครูก้อย
ค่ะ สัตว์น้ำค่ะ ได้แก่ ปลา เต่า และปูค่ะ อีกประเภทหนึ่งนะคะ คือสัตว์ปีกค่ะ ได้แก่ นก ไก่ค่ะ และเป็ดนะคะ
ค่ะ ต่อไปเราก็จะมาทำกิจกรรมที่อยู่อาศัยของสัตว์กันนะคะ ไปพบกับคุณครูสำรวยเลยค่ะ
ก่อนที่เด็กๆจะไปทำกิจกรรม เรามาเรียนรู้ที่อยู่อาศัยของสัตว์แต่ละประเภทกันก่อนนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ
คอก เป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์เลี้ยงขนาดใหญ่ เช่น ม้า วัว ควาย โดยอาจจะมีหลังคาหรือไม่มีหลังคาก็ได้ค่ะ ต่อมา เล้า เป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์เลี้ยงขนาดเล็ก เช่น หมู ไก่ เป็ด โดยจะมีหลังคากันแดดและฝน กรง เป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์ที่นิยมเลี้ยงไว้เพื่อความเพลิดเพลิน เช่น นกสวยงาม กระต่าย ต่อมาเป็นที่อยู่อาศัยของสุนัขและแมวค่ะ สุนัขและแมวจะอาศัยอยู่กับเราก็ได้นะคะ หรือจะเป็นบ้านสุนัข บ้านแมว กรง หรือที่นอนนิ่มๆค่ะ ต่อมาเป็นตู้กระจกหรือตู้ปลา ซึ่งเราจะไว้เลี้ยงปลาสวยงาม หรือแหล่งน้ำที่มีสัตว์น้ำต่างๆอาศัยอยู่ค่ะ ต่อมาเป็นที่อยู่อาศัยของผึ้งและนก ผึ้งและนกจะอาศัยอยู่ในรัง ส่วนกระรอกจะอาศัยอยู่ในโพรงไม้ค่ะ ต่อมาคือป่าไม้ค่ะ ซึ่งเป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์ต่างๆมากมายเลย ไม่ว่าจะเป็น ช้าง เสือ สิงโต ลิง และสัตว์อื่นๆอีกมากมายเลยค่ะ
วันนี้นะคะครูมีกิจกรรมให้เด็กๆได้เรียนรู้เกี่ยวกับที่อยู่อาศัยของสัตว์กันนะคะ ก่อนอื่นนะคะนักเรียนต้องเอาสายนี้นะคะออกให้หมดก่อนนะคะ อ่าตัวแรกนะคะปลานะคะที่อยู่อาศัยของปลา คือโถเลี้ยงปลานะคะนักเรียนก็ใส่นี้ลงไป อ่านะคะ ตัวที่สองนะคะ กระรอก บ้านของกระรอกนะคะ ก็คือโพรงไม้นะคะ โพรงของต้นไม้นะคะ มือบังก่อน อ่า ต่อไปนะคะ ผึ้งนะคะ อ่า ที่อยู่อาศัยของผึ้ง อ่า ก็คือรังนะคะ รังผึ้ง อ่า ต่อไปนะคะ นกนะคะ ที่อยู่อาศัยของนกอ่ะนกมีบ้านนะคะ มีบ้านมีบ้านของนกนะคะ ที่อยู่อาศัยของนก อ่า ต่อไปสุดท้ายนะคะ สุนัขนะคะ หรือหมานะคะ ที่อยู่อาศัยของหมา หมามีบ้านหมาอยู่ตรงนี้นะคะ อ่า เห็นไหมคะ เสร็จแล้วที่อยู่อาศัยของสัตว์แต่ละชนิดนะคะ ทั้งสัตว์น้ำ สัตว์ปีก สัตว์บกนะคะ อ่า นะคะ เมื่อนักเรียนทำกิจกรรมที่ครูให้ทำเสร็จแล้วนะคะ ต่อไปเรามาทำแบบฝึกหัดกันนะคะ